ต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะเราพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามโครงการอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะตรวจติดตามศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 23 บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันค่ะ ทางด้านของนายสุนทร ชัยยินดีภูมิ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เดินทางมาตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและรายได้ โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 23 อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ประกอบด้วยศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ผักปลอดสารเคมี เช่น มะนาวแป้นพิจิตร ชะอม ต้นกล้วย กระเพรา ซึ่งทางโรงเรียนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงน้อมนำแนวพระราชดำริด้านเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการเรียนการสอนและการดำเนินชีวิตของนักเรียนในอนาคตพร้อมปลูกฝังให้เด็กๆรักและหวงแหนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 23 จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันมีนายวิษณุโพใจเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนรวมกัน 973 คนค่ะ ส่วนใหญ่เป็นราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าม้งกว่า60%นอกจากนี้ยังมีราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าลีซอจากจังหวัดกำแพงเพชรเข้าศึกษาอีกด้วย ซึ่งการติดตามผลครั้งนี้จะเป็นการต่อยอดและพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ที่ครอบครัวมีฐานะค่อนข้างยากจน อยู่ห่างไกลขาดโอกาสที่จะเข้าถึงสิทธิด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้มีแหล่งการเรียนรู้ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต อาทิอาชีพเลี้ยงสัตว์ การปลูกผักสวนครัว อาชีพช่างเสริมสวย อาชีพการปักผ้า และอาชีพที่เกี่ยวกับดนตรีด้วยค่ะ